สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเทศกาลของวันแม่
ครับผม
วันแม่เนี่ยเราก็ต้องเชิญดาราที่เป็นแม่ลูกมาแข่งขันกัน
บอกเลยนะครับผู้ชมครับว่าทั้งกอไก่และขอไข่วันนี้เป็นแม่ลูกที่น่ารักมาก
กอไก่เนี่ยเป็นคุณแม่กับลูกชาย
ขอไข่ครับเป็นคุณแม่และลูกสาวครับผม
เชิญดีกว่าครับคุณนุ่นดารันและน้องไม้นรภัทรครับ นี่มากับเพื่อนชายหรือว่าลูกชายกันแน่ครับ
นี่เห็นได้นะ ลูกยิ่งโตแม่ต้องยิ่งแอป เวลาไปไหนเนี่ยเขาจะได้ไม่คิดว่าเป็นแม่ เขาจะได้คิดว่าเป็นคนใช้
คุณแม่นี่แหละเป็นคนใช้
น้องไม้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14 ครับ
14 14 สูงขนาดนี้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิด 24 ไม่ตัวเท่าเพดานเลยครับ
ทรงของน้องไม้นี่ดูทรงแบบฮิปฮอปนะดูเป็นจัสตินบีเบอร์ กอไก่คุณมีจัสตินบีเบอร์ใช่ไหมฮะ
Yes sir
ขอไข่ผมบอกเลยยิ่งกว่าบริทนีย์สเปียร์ ต้อนรับพี่แตนราตรีและคุณนีน่ารุจิรัตน์ครับ
สวัสดีพี่แตนแล้วก็สวัสดีพี่แตนจูเนียร์ครับผม พี่แตนกับคุณลูกนี่หน้าตาเหมือนกันมาก
อ๋อเหมือนกันสิ
เหมือนตอนที่พี่แตนแบบเข้าวงการใหม่ๆสมัยแบบ
บ้านมาแล้ว
โทษนะคะพอดีจะพาจัสตินมาผูกข้อมือกับบริทนี่เลย แยกไม่ออก
บริทนี่อยู่นี่บริทนี่อยู่นี่
ตายแล้ว หยิบผิดตัวไปดีกว่าลูก
ไปเร็วมาเร็วดีจังนะเธอ
แต่หน้าตาเหมือนกันมาก
เหมือนกันมากเลยค่ะ ทายเลยนะคะ
เดี๋ยว
แหมใจจ่อๆอยู่ตรงนั้นจังเลย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นศึกของเป็นเพื่อนกันในวงการบันเทิงอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้คือทีมใครทีมมันนะ
ใช่อันนี้บอกก่อนนะคะคุณแม่เนี่ยฉลาดมา50 ปีแล้ว
ครับ
รู้สึกวันนี้จะโง่เต็มๆแล้วแหละวันนี้
บอกเลยว่าไม่ยากเกี่ยวข้องกับแม่ลูกแน่นอน เอาละครับทั้งสองทีมต้องแข่งกันนะฮะซึ่งเป้าหมายของทั้งสองทีมทีมไหนถึง 25 คะแนนก่อนเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
กติกาในรอบนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาประชันกันโดยจะมีหมวดคำให้2หมวดหมวดละ3คำถ้าตอบถูกได้คำละ1คะแนนแต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ตอบโดยได้ตัวอักษรเพิ่ม
ผมได้ทำการจับฉลากแล้วคนที่จะมาประเดิมประชันกันคู่แรกเลย
ครับ
ต้องเป็นคู่ของลูกก่อนครับเชิญน้องนีน่าและน้องไม้ครับ นีน่าลูกก่อน
แม่ คุณแม่คงอยากเล่น อยากเล่น
เคยเจอกันมาก่อนไหมฮะคุณไม้คุณนีน่า
เคยเจอ
ค่ะ
ก็สนิทสนมกันอยู่แล้วสบายแต่วันนี้ต้องแข่งกันนะฮะต้องแยกทีมอย่างชัดเจนเพราะว่าเงินแสนใครจะคว้าไปต้องลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครอบครัวใครครอบครัวมันวันนี้สู้เพื่อแม่นะครับ
ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนี่คือหมวดของทั้งสองท่านที่ต้องแข่งขันกันนะครับคือหมวด สั่งอยู่ได้
ทำไมเอาชีวิตจริงมาเล่น
คำแรกครับอยู่ในหมวดสั่งอยู่ได้นะครับพร้อมนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ มือวางข้างปุ่มนะครับเมื่อรู้คำตอบกดได้เลยนะครับ
หมวดนี้นะครับสั่งอยู่ได้ จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับ
กดแล้วครับน้องไม้กดแล้ว
หมายกดแล้วนะครับตอบว่า
พูดออกมาในใจคือ
เข้านอนได้แล้วครับ
เดี๋ยว พี่ตาลครับกอไก่เขากดฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
แม่ลูก
ใจเย็นๆข้อหน้าก็ยังมีถ้าเกิดเขาถูก
เข้านอนได้แล้วแม่พูดบ่อยไหม
บ่อยครับ
แล้วเราเชื่อไหม
เราเชื่อไหมเราทำไงไม่เข้านอนได้แล้ว
ครับแล้วก็อยู่ที่เดิมครับ
เป็นเด็กดี
เชื่อฟังที่ไหนทำไมถึงต้องพูดบ่อยเพราะมันไม่ฟัง
เป็นคำคุ้นชินของเรา
ครับผมอย่างนี้น่าละฮะคุณแม่เคยบอกว่าเข้านอนได้แล้วมีบ้างไหมฮะ
ไม่มีแต่หนูบอกแม่ว่านอนได้แล้ว ไม่ฟังเนี่ยไม่ฟังไม่ยอมฟังเนี่ย
ไม่รู้นะว่าหมวดนี้สั่งอยู่ได้เนี่ยคือเป็นแม่สั่งลูกหรือลูกสั่งแม่ ล่าสุดที่พี่พูดกับลูกชายพี่2 ขวบ 4 เดือน ชื่อน้องทีคน้องทีคครับเข้านอนได้แล้วที่ขันมา
ไม่ใช่แบบนั้นทีก็ทำอย่างนี้
เฮ้ย ลูกชายเป็นลูกชาย
มีนิ้วก้อยกระดกด้วย
เนี่ยลูกผมจะเสียคนเพราะมีคนอย่างมันเป็นอา แต่ไม้ตอบมาแล้วว่าเข้านอนได้แล้ว
ครับ
เข้านอนได้แล้วเป็นคำตอบที่
โอ้โห นี่
happy เอาใหม่นะแม่
ฮะ
เอาใหม่เนาะ
อันนี้ตัวใครตัวมันนะลูก
ทีมเดียวกันต้องช่วยกันสิ ทีมเดียวกัน
ได้มาแล้วครับทีมกอไก่ประเดิมคะแนนแรกนะครับคะแนนต่อไปนะครับขอไข่ทำได้หรือเปล่านะครับหมวดเดิมนะฮะสั่งอยู่ได้พร้อมนะครับ คำต่อไปครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
สั่งอยู่ได้ครับ สั่งอยู่ได้ จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ
อะไรอะไรกด
มาแล้วครับ
นีน่ากดแล้วครับ
ตอบว่า
เป็นหวัดคัดจมูก
เป็นหวัดคัดจมูกหมวดสั่งอยู่ได้นะฮะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกันยังไงอ่ะ
ก็เป็นหวัดไง
อ๋อ
สั่งอยู่ได้
อย่างเงี้ยออก
ใช่
ฟังผมไม่ตอบเพราะว่าไม่เคยป่วย
นักกีฬาแข็งแรง
แข็งแรง
ไม่เคยเป็นหวัดเลย
ไม่เคยนะครับ
นี่ไม่ใช่ไม่เคยป่วย แต่เป็นหวัดก็ไม่เคยเช็ด แล้วพอไหลมาก็ซูดเข้าปากเอา
ไม่เคยสั่ง แต่ว่านีน่าตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นหวัดคัดจมูกถูกหรือเปล่านะครับเป็นคำตอบที่
ดีใจเลยเหรอ แม่อยู่นี่ อยู่นี่
ผู้หญิงกอดกันฟ้าผ่า
แม่ลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แม่ลูกไม่เป็นไร
ลืมไปโทษทีลูกแม่เห็นผู้ชายไม่ได้
หนูไม่ว่าไงเพราะวันแม่
อ๋อโอเควันของแม่
แม่
ครับผมนะฮะตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วครับ1-1 คะแนนนะครับคำนี้นะครับอยู่ในหมวดเดิมนะครับแต่ว่าเป็นคำสุดท้ายในหมวดนี้สั่งอยู่ได้นะครับดูซิว่าใครจะคว้าคะแนนสุดท้ายไปหมวดเดิมครับสั่งอยู่ได้ผมขอคำปริศนาครับ คำค่อนข้างยาวนะฮะอักษรมาครับ
หมวดสั่งอยู่ได้นะครับ ข้อสุดท้าย มั่นใจกดตอบนะครับ หมวดสั่งอยู่ได้ครับจะเป็นคำว่าอะไร
แม่รู้แล้วนะครับพี่นุ่นรู้แล้วนะครับ
อ๋อ เลิก
เอาแล้วน้องไม้กดแล้ว
ไปกดก่อน
ไปกดก่อนครับ
ไปกดก่อนตอบว่า
และตอบไปว่า
เลิกเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
สุดยอด
อันนี้คือ เราตอบได้เพราะแม่พูดบ่อย
มากครับ
มากเลยเหรอ
มันเกิดจากการเล่นบ่อย
บ่อย
ก็เลยต้องพูดบ่อยไง
อย่างบ้านของพี่แตนกับน้องนีน่าล่ะครับมีไหมฮะคุณแม่เคยบอกแล้วบ้างไหมว่าเลิกเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นอนได้แล้ว
มี
แล้วเราเชื่อไหมฮะ
เชื่อ
เฮ้ย
เชื่อปุ๊บเราปิดโทรศัพท์แล้วนอนเลย
นอนเลยปุ๊บพออีก15 นาทีค่อยหยิบมาเล่นใหม่ ไม่ออกไปก่อน
ให้คุณแม่ไปก่อน
ใช่
เราค่อยเล่นใหม่ มาดูคำตอบข้อนี้นะครับน้องไม้ตอบแล้วนะครับว่าเลิกเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เป็นคำตอบที่
เมื่อกี้คิวของลูกไปแล้ว
ครับผม
ต่อไปเป็นคิวของคุณแม่บ้างดีกว่าครับ
คุณแม่ทีมขอไข่บอกเลยตอนนี้มั่นใจมาก
อย่าเก่งนะครับพูดลุยดีกว่าครับทีมของคุณแม่นะครับพี่นุ่นและพี่แต
อยู่ดีก็ไปเอาของฉันเนี่ย
ไม่ใช่
เธอรู้ไหมเนี่ยกว่าฉันจะได้มาจากเกาหลีเหนือเนี่ย
แม่แตน
ได้จากฮ่องกวนอิงกุ
แม่แตน เดี๋ยวจะหลวดลงไม่เอาแม่
เป็นญาติใครนะ
กงคือกิงกึง
แข่งขันดีกว่าครับหมวดของคุณแม่ต้องเจอคือหมวดอะไรครับคุณอาร์ตครับ
คือหมวดทั้งหวงทั้งห่วงครับ
ไม่รู้ว่าทั้งหวงทั้งห่วงเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับลูกๆหรือเปล่านะครับคำแรกนะฮะผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
มั่นใจค่อยกดตอบนะครับ
ทั้งหวงทั้งห่วงนะครับ
ศึกของคุณแม่นะฮะตอนนี้นะครับ ทั้งหวงทั้งห่วง ได้ไหมครับ มั่นใจคนก่อนแล้วไก่ก่อนแล้วครับตอบว่า
ลูกสาวสวยช่วยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่างพี่นุ่นก็มีลูกสาวใช่ไหมครับ
มีลูกสาวค่ะ
ห่วงไหมครับห่วงไหมครับ
ก็ห่วงและห่วงค่ะก็เลยบางทีก็เลยต้องมีเล่นบทโหดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ต้องเหมือนกับคือลูกสาวสวยจริงๆมันดาบสองคมนะนั่นหมายความว่ามันล่อเป้าไงมันก็มาทั้งดีและไม่ดีเข้ามาเอาร้ายก็จะเข้ามา
พี่การดูแบบที่เล่นขนาดนี้คือเอาจริงห่วงและห่วงลูกไหมครับ
ธรรมดา
ยิ่งเป็นลูกสาวสวยขนาดนี้
ธรรมดาอยู่แล้วแม่ก็ต้องห่วงลูกธรรมดาแต่ส่วนมันจะห่วงพี่มากกว่า เพราะพี่แบบไม่ค่อยกลับบ้านไง กลับบ้าน
โทรไปก็ไม่รับปิดเครื่องบ้างอะไรบ้าง
ไปทำงานไงถ่ายละคร
ไม่ใช่
นึกว่าแบบไป วูบที่ไหนไปโดนใครฉุดข่มขืนหรือเปล่า
เอาล่ะมาดูคำตอบข้อนี้นะครับตอบมาแล้วนะครับว่าลูกสาวสวยช่วยไม่ได้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ยังอยู่ในหมวดเดิมนะครับทั้งหวงทั้งห่วงคำที่สองนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ทั้งหวงทั้งห่วงนะครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ก่อนครับโอ้
กอไก่กดก่อนนะครับตอบว่า
จะกลับบ้านกี่โมง
เดี๋ยว
ครับพี่แตน
ครับพี่แตน
ไอ้ปุ่มเสียป่าวะ
อ๋อไม่ปุ่มไม่เสียครับแต่คือพี่นุ่นกดก่อนครับพี่แตนครับ
ไม่เกี่ยวกับปุ่มใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อันนี้คือเราพูดกับลูกบ่อยไหมครับพี่นุ่น
อ๋อยังไม่บ่อยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ยังไปรับไปส่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แล้วลูกพูดกับเราบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ต้องถามพี่แตนบ้างครับ อย่างเราเนี่ยมีลูกสาวนะครับ ทั้งห่วงทั้งห่วงเนี่ยเคยเช็คไหมว่าจะกลับบ้านกี่โมง
โอ้ยธรรมดาหนู ธรรมดาเดี๋ยวนี้มันอะไรอะไร มันต่างๆ เยอะๆมากเลยในโซเชียลเอยอะไรเงี้ยพอเห็นในรูปในนู่นอ่านหนังสือพิมพ์ก็กลัว คือ แม่จะเป็นวิตกจริต
ใช่คิดในทางที่ไม่ดี
คิดในทางที่ไม่ดีตลอด
พี่แตนฮะอย่างคือตอนนี้ที่พี่แตนบอกว่าโลกมันน่ากลัวโซเชียลมันน่ากลัวทุกอย่างมันน่ากลัวพี่แตนสอนลูกยังไงบ้างฮะ
ทุกอย่างมันต้องมีสติอันดับแรก
ก็คือว่าต่อให้มันจะเลวร้ายแค่ไหนสถานการณ์แค่ไหนต้องรู้จักเอาตัวรอด
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ตั้งสติให้ดี
ตั้งสติให้ดี
ถือว่าดีมาก
แต่นี่ขนาดมีสติแล้วกูยังตอบไม่ถูกเลยเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าพี่ลูกตอบถูกหรือเปล่า
เอาละครับมาดูข้อนี้นะครับว่ากอไก่จะได้คะแนนหรือเปล่านะฮะตอบมาว่าจะกลับบ้านกี่โมงเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ยังเหลืออีกหนึ่งคำครับในหมวดเดิมนะครับทั้งห่วงทั้งห่วงนะครับใครจะได้คะแนนนี้ไปนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไม่น่าเชื่อครับเพิ่งพูดแป๊บๆว่ามีสตินะครับ พี่แตน ทั้งห่วงทั้งห่วงครับ ระวังเอาขึ้นระวังตัวสองนะครับ พี่แตนกดแล้ว
ฉันก็รักของฉัน
ตอบมาแล้วว่าฉันก็รักของฉันเป็นคำตอบที่
ตอนนี้แม่ลูกของทั้งสองทีมยังทำคะแนนสูสีกันอยู่นะครับปิดรอบประชันนี้ทีมกอคะแนนนำอยู่ที่ 4-2 ซึ่งยังไม่ห่างสักเท่าไหร่เพราะว่ารอบหน้ารอบประมูลนั้นข้อละ2คะแนนครับทีมขอจึงยังมีโอกาสตีตื้นขึ้นมาได้ว่าแต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องรอลุ้นกันช่วงหน้าครับ